เพื่อนสามีตอนนี้นะคะ มีคนคู่ใจเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PloyJay Story นะคะ EP นี้พลอยก็จะมีเรื่องราวมาเล่าให้ฟังนะคะ หลังจากที่เพื่อนสามีนะคะก็ อย่างที่ พี่ๆทุกคนได้เห็นกันไปเนาะว่าเพื่อนสามีนะคะคือมาเยี่ยมพวกพลอยอยู่ที่ประเทศไทยก็คือจังหวัดบุรีรัมย์แล้วก็ มาหาช่องทางหรือว่าอยากมาพักผ่อนแล้วค่ะกับการที่จะมาเรียนรู้นะคะอยู่ที่ประเทศไทยว่าจะอยู่ได้ไหม จะมีความสุขไหมถ้าเกษียณแล้วแล้วมาอยู่ที่บุรีรัมย์ อาจจะอยู่ได้หรือเปล่านะคะเพื่อนสามีก็ได้มาทดสอบอยู่ที่บุรีรัมย์เนาะค่ะเนาะตอนนี้ก็น่าจะเพื่อนสามีอยู่ได้ประมาณเดือนนิดๆแล้วค่ะเดือนนิดๆแล้วนะคะก็ ถามแกเรื่อยๆค่ะพลอยเนี่ยจะถามแกเรื่อยๆกับสามีเนาะว่า อยู่โอเคไหมมาอยู่ที่บุรีรัมย์ความรู้สึกเป็นยังไงอะไรอย่างนี้คือเราจะถามกันตลอดนะคะเพื่อนสามีที่พลอยเคยเล่าให้ฟังนะคะว่ามีผู้หญิงหลากหลายมากๆเข้ามาในชีวิตแกเนาะมีหลาย หลายแบบหลายรูปแบบนะคะ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยเพื่อนสามีนะคะมีข่าวดีมาเล่าสู่กันฟังให้พี่ๆได้รับฟังกันในมุมมองของฝรั่งที่มีต่อผู้หญิงไทยทำไมเพื่อนสามีถึงเลือกผู้หญิงคนนี้มาเป็นแฟนผู้หญิงไทยก็เลือกผู้ชายคนนี้ผู้ชายคนนี้ก็เลือกผู้หญิงคนนี้ต่างคนต่างถูกเลือกและเลือกกันและกันค่ะ แล้วมาฟังมุมมองของฝรั่งเพื่อนสามีพลอยที่มีต่อผู้หญิงไทยท่านนี้นะคะก่อนหน้านี้เนี่ยเพื่อนสามีพลอยก็เจอผู้หญิงมาหลายรูปแบบบางคนก็เข้ามาแล้วก็ จะพาไปเจอพ่อกับแม่หรือแม้กระทั่งผู้หญิงอีกคนนึงที่เข้ามาแล้วก็มาขอความช่วยเหลือหรือมาขอว่าเธอต้อง support ฉันอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้นะฉันมีค่าใช้จ่ายของฉันแบบนี้แบบนี้นะคือมันก็จะมีหลายรูปแบบที่เพื่อนสามีพลอยเจอนะคะอันนี้คือไม่พูดถึงเนาะเรามาพูดถึงในเรื่องของ คนรู้ใจเขาตอนนี้ดีกว่านะคะพี่ๆค่ะพลอยก็ได้เจอหน้าแล้วนะคะแล้วก็เราไปกินข้าวด้วยกันแล้วก็พาเขาไปท่องไปเที่ยวอย่างเงี้ยค่ะ ก็พี่คนนี้นะคะอย่างบอกไปก่อนนะคะพี่คนนี้เป็นผู้หญิงบ้านๆเป็นผู้หญิงธรรมชาติธรรมชาติเป็นผู้หญิงที่ดูเรียบง่ายนะคะ พูดภาษาบ้านเราก็ไม่ได้แบบแต่งเนื้อแต่งตัวไม่ได้แบบ อะไรมากมายอย่างเงี้ยค่ะพี่เขาเป็นคนดูเรียบๆสบายๆง่ายๆนะคะแล้วทีนี้ไปเจอกันได้ยังไงทางเพื่อนฝรั่งเรานะคะได้ไปที่ซาวน่าแห่งหนึ่งในบุรีรัมย์เจอกับผู้หญิงท่านนี้พี่ผู้หญิงท่านนี้นะคะเขาก็เลยได้ spark พอ รู้สึกว่าคุยกันแล้วชอบแล้วแนวคิดอะไรอย่างนี้คือ spark ก็เลยได้คุยกันพอได้คุยกันเนี่ยเพื่อนสามีนะคะ ก็เลยบอกกับพวกพลอยว่า เขารู้สึกว่าเขาชอบผู้หญิงคนนี้ รู้สึกว่าชอบกว่าคนที่คุยมาที่ผ่านมาด้วยความที่เราเป็นผู้หญิงอยากใส่ใจอยากเห็นมุมมองของผู้ชายฝรั่งที่เขามีต่อผู้หญิง คนที่เขาจะเลือกมาเป็นแฟน เราก็เลยได้มา ไปถามเพื่อนสามีว่าทำไมคุณถึงได้ชอบ อะไรในตัวผู้หญิงคนนี้ เพื่อนสามีนะคะก็เลยบอกว่าเขาชอบที่ผู้หญิงคนนี้เนี่ยไม่ได้พูดเรื่องเงิน พอเราได้คุยกัน เราได้ศึกษาดูใจกันและกันเนี่ย ผู้หญิงคนนี้ไม่ได้ปูทางหรือไม่ได้พูดอะไรเกี่ยวกับเรื่องเงินเลยค่ะ ในมุมมองของเพื่อนสามีพลอยนะ เขาบอกเขาชอบ แล้วก็ผู้หญิงเนี่ยอยู่ไกลมากนะคะ อยู่ต่างอำเภอ เราเนี่ยอยู่ในอำเภอเมือง ส่วนพี่เขาเนี่ยอยู่ต่างอำเภอ เวลาที่เขาจะนัดกันกินข้าวหรือ จะไปไหนด้วยกัน พี่ผู้หญิงทำงานเป็นช่างเสริมสวยมีรถเก๋ง1คัน พี่เขาเวลามาเที่ยวมาเดทเนี่ย พี่เขาไม่เคยพูดถึงว่าฉันไม่มีเงินมาหาคุณ ฉันไม่มีค่าน้ำมันรถ ฉันไม่มีอันนั้นอันนี้ คือทำให้เพื่อนของเราอะค่ะ ที่เป็นฝรั่งประทับใจในตัวของผู้หญิงคนนี้ พอศึกษาดูใจกันทางเพื่อนเรานะคะ ก็ได้มีการ support ในเรื่องของค่าน้ำมันรถหรือค่าอะไรอย่างนี้ต่างๆ ที่เขาไปกินข้าว คือ ปกติแกก็จะแชร์กันนะคะ แชร์คือพี่ผู้หญิงเขาก็เหมือน ความเป็นผู้หญิงเนาะด้วยความว่าพี่เขาก็ไม่ให้ใครมาดูถูกอะไม่ให้ใครมาพูดว่าเอ้ยเรา อยู่กับฝรั่งฝรั่งจ่ายอย่างเดียว คือพี่เขาก็ เหมือนมีการแชร์ จะกินอะไรก็แชร์อะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่ๆคะก็เลยทำให้เพื่อนของเราที่เป็นฝรั่ง ประทับใจในตัวของผู้หญิงคนนี้นะคะ เพราะว่าผู้หญิงคนนี้คือไม่เคยพูดเรื่องเงินหนึ่งแล้วก็สองเวลาที่ ไปกินข้าวหรืออะไรเงี้ยคือเขา เหมือนเขาพยายามที่จะมีส่วนร่วม ฉันขอจ่ายกับคุณคนละครึ่งหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ คืออันนี้คือหลังเราได้ฟังนะคะ เราได้ฟังจากเพื่อนของเราพูดให้ฟังเนาะพอเราฟังไปเราก็ ยิ้มตามเขาแบบ มันทัดใจมัน spark ในใจว่าเอ้ย นี่แหละคือจุดที่ทำให้ผู้ชายคนหนึ่งที่เขาขึ้นชื่อว่าฝรั่งขึ้นชื่อว่าต่างชาติเนาะ เขามีความหรือเกิดความประทับใจในตัวผู้หญิงไทยที่เขาเจอ มากกว่าคนที่ผ่านๆมา เพราะว่าเขาเนี่ยเปรียบเทียบ เขาเล่าให้ฟังนะ ความเป็นเพื่อนต่อเพื่อนเล่ากันเล่าสู่กันฟัง เขาบอกว่าผู้หญิงที่เข้ามาในชีวิตของเขาเนี่ย แน่นอนว่าทุกคนก็ต้องการชีวิตที่มันดีขึ้นเนาะแต่ พอมันเริ่มต้นด้วยความสัมพันธ์ที่มันเป็นเรื่องเงินเงินทองทองเนี่ย มันก็จะทำให้เราอึดอัดใจหรือเปล่านะคะ ที่ทำให้เขา ไม่เลือกผู้หญิงคนที่ผ่านๆมา แล้วเขามาเลือกผู้หญิง พี่สาวคนนี้นะคะ พอทีเนี้ย พลอยก็มีได้โอกาสได้เจอกับพี่คนนี้ สามีก็ได้เจอทางครอบครัวพลอยก็ได้เจอ เพราะว่า เราได้มีโอกาสไปเที่ยวด้วยกัน นะคะ แล้วพี่คนนี้เขาก็ได้มา เพราะว่าพี่เขาเนี่ย ก็มีอาชีพติดตัวอยู่แล้ว แล้วก็ทำงาน แล้วก็ก่อนหน้านั้นเนี่ย คือเขาทำงานเขาก็ มีรายได้ของเขานะคะ ถึงเขาไม่มีฝรั่งเขาก็อยู่ได้เนาะ แต่ทีนี้พอเขาได้มาเจอกับเพื่อนของสามีพลอยเนี่ย เขาก็รู้สึกว่า เออ เขาก็ไม่มีใคร แล้วเพื่อนสามีพลอยก็ไม่มีใคร ต่างคนต่างโสด แล้วก็ได้มีการพูดคุยกัน แล้วก็ถูกตาต้องใจกันนะคะ ก็เลยชอบ ตอนนี้เพื่อนสามีพลอยก็ มีแฟนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ พี่ๆค่ะ ดีใจ ดีใจกับเพิ่นค่ะ พี่ๆ เพราะว่า พลอยนั่น กับสามีน่ะ ในความเป็นเพื่อนเนาะ คบกันมาโดนเนาะ เราก็จะบอกกันและกันว่า เรื่องของความรักบางทีเนี่ย เรารีบร้อนไปเนี่ย มันไม่ได้มีอะไรที่ มันไม่ใช่ว่าจะดีทุกสิ่งทุกอย่าง ก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไป แล้วทีนี้เพื่อนสามีพลอยเนี่ย เขาก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไปกับคนคุยของเขา ก็คือพี่ผู้หญิงคนนี้ จนเขาให้สถานะกันและกันว่า นี่ เออ นี่คือแฟนของฉัน แล้วคือพลอยก็รู้สึกดีกับเพื่อนพลอยเนาะ เออ ที่มีใครสักคนหนึ่งที่เขา ได้มีการพูดคุย ที่เขาได้มีการแชร์และแบ่งปันบางสิ่งบางอย่างในแต่ละวันที่เขาเจอให้กันและกันฟัง อาทิตย์หน้านะคะ วันอาทิตย์หน้าเนาะพี่ๆ พลอย จะไปบ้านพี่สาวท่านนี้ค่ะ ก็คือพี่สาวท่านนี้เขามีบ้านเป็นเหมือนบ้านจัดสรรนะคะ คือพี่แกหลังจากที่สามีแกเสียชีวิตเนี่ย แกก็อยู่คนเดียวเนาะ อยู่คนเดียวใช้ชีวิตคนเดียว แล้วก็ไปทำงานตื่นเช้ามาอะไรเงี้ยค่ะ เรามีนัดกันนะคะว่าเราจะไปทำของกินอยู่ที่นั่น พลอยจะขออนุญาตพี่สาวท่านนี้นะคะว่าขอถ่ายวิดีโอได้ไหม แต่จะไม่ได้ถ่ายหน้าพี่สาวท่านนี้ลงนะคะ เพราะว่า พลอยก็ไม่กล้าเนาะ วันนี้วันที่ 21 กันยายนนะ น่าจะเป็นวันอาทิตย์หน้านะคะ พลอยก็กับสามีเนี่ยก็จะไปกันที่อำเภอที่พี่เขาอยู่นะ เพราะว่าเพื่อนสามียังไม่เห็นบ้านของ แฟนตัวเองเลยนะคะ เราก็เลยได้มีโอกาสโอเค เดี๋ยวเราจะไปเยี่ยมพี่สาวกัน เพราะว่าพี่สาวแกก็บอกว่า ให้มาบ้านพี่ ให้มาดู ให้มาเห็นความเป็นอยู่ แล้วก็มาเห็นร้านเสริมสวยที่พี่ทำงานนั่นนู่นนี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็หวังว่าความรักครั้งนี้ของเพื่อนเรานะคะ แล้วก็พี่สาวคนนี้จะ อยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข แล้วก็มันเป็นความรักที่มันแมทช์ เป็นความรักที่สวยงามอะไรอย่างเงี้ยค่ะ พี่ๆก็เป็นกำลังใจให้เพื่อนสามีเนาะ มาฟังมุมมองที่ฝรั่งเขามีต่อผู้หญิงไทย อันนี้คือไม่ได้เหมารวมทั้งหมดที่ฝรั่งเขาจะมีแนวคิดแบบนี้ แต่ว่ามาแชร์ในมุมมองฝรั่งของเพื่อนเราที่เขามีแนวคิดยังไงกับ ผู้หญิงท่านนี้ ผู้หญิงไทยว่าเขาประทับใจยังไงกับ ผู้หญิงท่านนี้นะคะ แล้วก็ จนได้ ตกลงปลงใจกันที่โอเคฉันจริงจังเธอจริงใจอะไรเงี้ยคือต่างคนต่าง โอเคเราจริงจังในความสัมพันธ์นี้พี่ๆมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับวิดีโอนี้ก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้นะคะพี่ๆค่ะสำหรับ EP นี้อย่าลืมนะคะถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยค่ะสำหรับ EP นี้ขอบคุณและก็สวัสดีค่ะ